One, two, three. สวัสดีค่ะ พบกับช่อง MUANFILM ค่ะวันนี้นะคะม้วนก็จะมา reaction นะคะ เอ็ม วี เพลงใหม่ของพี่แทนะคะ ชื่อเพลง What Do I Call You นะคะ ซึ่งเพลงเนี้ยก็เป็นมินิอัลบั้มที่สี่แล้วนะคะของพี่แทก็ไปดูกันเลย
Hello, no stranger. 남은 건 별로 없어. Memories, memories, memories. 안녕이라 했는데 왜 넌 내 옆에 있어. 그대로 그대로 그대로. 어색했던 공기에 웃음이 났어. 왜 너무 가까웠던 내 것이었던 my honey, my daisy. What do I call you? 남이잖아. 별일 없던 척 말을 거나 그렇게 꼭 껴 안았는데 음, So what do I call you now? What do I call you? 이럴 때엔 이름이 역시 무난할까? 연인이었던 my honey, my daisy, my only. So what do I call you now? 복잡한 밤이야. 기대 반 장난 너를 불러내 불러내 불러내.
โอ้
날 데리러 내게 기대 생각해 궁금해.
ย
적당한 거리란 건 뭘까? Cause this is natural. 널 매일 보는 걸 이제 나는 사람 내 것이었던 my honey, my daisy. What do I call you? 남이잖아. 별일 없던 척 말을 거나 그렇게 꼭 껴 안았는데 음, So what do I call you now? What do I call you? 이럴 때엔 이름이 역시 무난할까? 연인이었던 my honey, my daisy, my only. So what do I call you now? 음, 모든 게 달라졌는데 변하지 않은데 넌 내 옆에 있 고 이제는 널 뭐라 부를까?
Oh my god.
I know. My baby, my honey, my daisy, my only.
ชอบ mood and tone มากอะ
So what do I call you now, now? Na, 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 oh.
โอ้โห
What do I call you now? What do I call you? 남이잖아. 이름이 역시 무난할까? 그렇게 꼭 껴안았는데. So what do I call you now?
อุ้ยสวยมาก ฉันสั่งบัมไปแล้วแหละ ฉันสั่งบัมไปแล้วแหละ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ เอ็ม วี What Do I Call You ของพี่แทฉันชอบเขาเพลงแบบ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่แทคือเขาก็ไม่ได้ร้องแบบพ่นไฟเหมือนเมื่อก่อนแบบอ้าแต่ว่า คือจังหวะเพลงอะไรมันแบบมันดีมัน ฉันชอบ นั่นแหละก็ สำหรับใครที่ชอบเพลงนี้เหมือนกันนะคะก็อย่าลืมไปซื้อ นะคะเจ็ดสิบเก้าบาท เองฉันซื้อแล้ว ซื้อแล้วแล้วก็อย่างที่บอกเราสั่งบัมไปแล้วนะคะเพราะฉะนั้น คลิปต่อไปเราก็จะมาอันบอกพี่แท ก็คือบัมเนี้ยเขามีสองเวอร์ชันนะคะแบบนี้ อืม ก็ ร้านบอกว่าน่าจะมาเดือนมกราก็กว่าถึงตอนนั้นเนี่ยก็ยังไงก็ฝากคลิปอื่นๆที่จะตามมาด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมฝากเอ็นดูช่องของ MUANFILM ด้วยนะคะก็สำหรับใครที่มีคำแนะนำคำติชมอะไรนะคะก็สามารถคอมเมนต์มาตรงนี้ข้างล่างนี้ได้เลย ค่ะก็อย่าลืม ฝากกด subscribe นะคะเอ็นดู ด้วยนะคะ โอเคค่ะก็คลิปหน้านะคะจะเป็นอะไรต่อไปก็อย่าลืมติดตามนะคะสำหรับวันนี้ฟิล์มไปก่อนสวัสดีค่ะ
반짝 난 너를 불러내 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 날 데리러 온 내게 기대 생각해 궁금.